สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้จะมา รีวิว สอนวิธีการ ถอดแกนโช้คครับ นี่ครับแกนโช้คครับจะเปลี่ยนซีลโช้คหรือว่า เปลี่ยนซีลโช้คแล้วก็ใส่น้ำมันโช้คครับแต่ว่าจะถอดยังไงครับเพราะว่า อันนี้เป็นของ Honda ครับ Honda ก็คือ Nova Tena หรือว่าเวฟครับ คือแกนโช้คตัวใน นะครับตัวนี้ ครับ มันจะไม่มีรูล็อกครับมันจะไม่เป็นเหลี่ยมครับมันจะล็อกไม่ได้ครับ ไม่เหมือนของ Yamaha ครับของ Yamaha มันจะเป็น มีเหลี่ยมล็อกครับ มีเนาะเป็นเหลี่ยมล็อกไว้ล็อกอยู่ครับ แต่ว่าของ Honda ไม่มีครับ ของ Honda เป็นรูกลมๆเฉยๆครับ ก็เลยต้องนี่ครับดัดแปลงครับ ดัดแปลงที่ล็อกครับทำให้เป็นเหลี่ยมครับ ใช้เหล็กที่มันแหลมนั้นแข็งแรงหน่อยครับแข็งหน่อย เกียร์ ให้เป็นเหลี่ยมครับแล้วก็เหลี่ยมแล้วก็แหลมแล้วครับแหลมนิดนึงครับไม่แหลมเยอะ แหลมนิดนึงแล้วก็ไม่แหลมเยอะครับเพราะว่ามันจะได้ สอดเข้าไป นี่ครับ ตัวนี้จะสอดเข้าไปได้ครับ มันจะล็อกครับเราตอกแรงๆแล้วมันจะล็อกครับ นี่ครับ พอเราตอกแรงๆแล้วมันก็จะล็อก มันจะทำให้ หมุนตัวนี้ได้ครับเนี่ยมันมีล็อกเป็นน็อตหกเหลี่ยมล็อกอยู่ข้างในครับ ตัวนี้ ก็คือเวลาใช้งาน ตัวนี้ทำเองครับ พิเศษเครื่องมือพิเศษทำขึ้นมาเองครับ เวลาใช้งานก็ สอดเข้าไปครับ สอดเข้าไป สึกลึกแล้วก็สุดแล้วครับ แล้วก็กระแทกครับ กระแทกให้มันล็อกครับ ให้มันล็อกตัวแกนโช้คตัวในครับ แล้วเราก็ใช้ หกเหลี่ยมครับ หกเหลี่ยมตัวนี้ครับ ใช้หกเหลี่ยมขันออกครับ อันนี้คือผม สอดมาเรียบร้อยครับแต่ว่ามาทำให้ดูว่าวิธีการทำยังไงมั่งครับ คือผมขัน ตอนแรกมันจะแน่นครับแต่ตอนนี้ผมถอดออกมาแล้ว เวลาเรา จะขันออกเราก็ต้องตั้งตรงๆครับอันนี้ผมเอียงให้ดูครับเอียงให้ดูเฉยๆตั้งตรงแล้วก็ใช้ค้อนนะครับตั้งตรงแล้วใช้ค้อนตอก ตัวนี้ครับตอกกระบอกโช้คเนี่ย เพื่อที่จะให้ เหล็กที่ล็อก แกนโช้คตัวในครับมันแน่นแน่นครับ มันล็อกได้ครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ ขันออกครับ นี่ครับแต่ว่าอันนี้ผมตอกออกมาแล้วครับแล้วผมมาทำค่อยมาทำให้ดูทีหลังครับ ก็ขันออกมาครับ พอดีตั้งกล้องครับมันก็เลยไม่ชัดเท่าไหร่ขันออกครับ ขันออกแล้วก็ ถอดออกมาได้ครับ ถอดแกนโชคมาครับ เห็นไหมครับ พอถอดออกมาแล้วตัวนี้มันก็จะล็อกกันอยู่ครับเห็นไหมเพราะมันเป็นเหลี่ยมล็อกไว้ครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็จะลำบากครับเวลาถอดครับ บางทีก็ออกได้ครับแต่อาจจะฟุกครับ มันฟุกง่ายก็ออกง่ายครับ นี่ครับ มันจะเป็นกลมๆครับมันจะไม่มีเหลี่ยมล็อกเลยครับ วิธีทำแล้วก็ทำตัวนี้ครับ ทำเหล็กล็อกครับ แบบนี้ครับผม ก็ มีความรู้ ผมก็ ใช้ความรู้ขึ้นบ้านครับความรู้แบบช่างที่ว่าเงินทองมาเยอะครับไม่มีเครื่องมือพิเศษครับแต่ว่า อาศัยว่าใช้ประสบการณ์ครับ ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเข้ามารับชมครับผมที่เข้ามารับชมเวลาถอดยังไงครับนี่คือ Honda ครับ Honda พวกเป็นพวกเทน่า รถเก่าครับเทน่าโนวาเวฟครับเวฟ 110i ทุกวันนี้ครับผม แล้วคันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ เราถอดกระบอกโชคออกมาแล้วครับ ถอดแกนโชคมาแล้วคราวนี้เราจะถอด ซินครับ อันนี้ซินกันฝุ่นครับแล้วก็ซินโชคตัวในครับ เดี๋ยวทำให้ดูครั้งเดียวเลยครับ ซินกันฝุ่นแล้วก็ใช้ไขควงแบนครับ ต่อครับ แล้วก็ มันก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ นะครับกิ๊บล็อกอยู่ครับ นะครับเราถอดกิ๊บล็อกออกมา ซินกันฝุ่นครับ มีกิ๊บล็อกครับ แล้วซินโชคตัว ในครับเป็นซินโชคครับ เราจะออกแบบยังไงครับถึงจะง่ายครับบางทีก็ง่ายบางทีก็ยากครับแล้วแต่สถานการณ์ครับแล้วแต่รถแต่ละคันคันนี้มัน อันนี้เป็นรถเก่าหน่อยครับไม่รู้จะยากหรือง่ายครับลองทำให้ดูสดๆนะครับทำแบบนี้ครับเหล็กงัดครับเหล็กงัดงอตีนเหยียบไว้ครับ เหล็กงัดนะครับ ออกแล้วครับนะครับ ก็ไม่ยากครับอันนี้ถือว่าไม่ยากบางทีมันงัดไม่ออกเราก็ต้องใช้ ไขควงแบนตอกข้างครับ เพื่อที่จะให้มันออกครับ แต่ละช่างแต่ละคนก็ทำประมาณนี้นะครับใกล้ๆกันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ว่า วิธีถอดแกนโชคถอดถุงโชคถอดยังไงครับ อันนี้เป็นรถ Honda ครับผม ใครที่รับชมแล้วก็ ถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับจะมีคลิปดีๆมานำเสนอต่อๆไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปได้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ